สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ววันนี้นะครับ มานำเสนอนะครับ รถเก๋งราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ไม่ถึงแสนนะครับกับ Honda Civic นะครับ ปี สองพันหก นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เลยนะครับ Honda Civic นะครับ เกียร์ออโต้ขายตามสภาพนะครับ ลูกค้าวันนี้เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนให้เรียบร้อย เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ วันนี้นำเสนอให้ลูกค้าเลย ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ตามสภาพนี้นะครับ ตามสภาพนี้เลย เก้าหมื่นแปดพัน บาทกับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด วี ที ไอ นะครับ วีเทค นะครับ เป็นเครื่อง วีเทค นะ หนึ่งจุดแปด วีเทค นะครับ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท ตามสภาพนี้ รถวิ่งทางไกลได้ปกตินะครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ เกียร์ดีนะครับ เกียร์ดี เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีกระตุกนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ คันนี้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ขายราคานี้เลยนะครับ ใครสนใจเข้ามาดูได้นะครับ กระจกมีรอยร้าวนิดหน่อยนะครับ มีรอยร้าวนะ นี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ มันมีรอยร้าวตรงนี้นะครับ นะนะครับ ผมมาพามาดูเลย เริ่มต้นเลยนะครับ กับ Honda Civic คันนี้นะครับ ปี สองพันหก นะครับนะ หรือว่าปี สี่เก้า นะครับ คันนี้ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตามสภาพนี้เลย สีด้านหน้ากันชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ ดูนะครับ สีสวยนะครับ ไฟตานะครับ เดี๋ยวผมขัดให้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวขัดให้ ขัดให้สวยๆเลย สีนะครับ เคยเก็บมานะครับ เคยเก็บทำสีมา ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ ฝาเดิมโรงงาน ตัวนี้ฝาสวยๆเลยนะครับ แก้มนะครับ ไฟตาด้านนี้มีรอยร้าวนิดหน่อยนะครับ แต่น้ำไม่เข้านะนะครับ เดี๋ยวขัดให้มันใสๆเลยนะครับ กระจกเคยเปลี่ยนมาแล้วก็มีรอยร้าวนะครับ ภาษีขาดมีนาหกเจ็ดนะครับ อันนี้ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าต้องไปทำเอง ต่อภาษีเองนะครับ อะไรต่างๆให้เองนะครับ เราขายตามสภาพนี้นะครับ ขายถูกแล้วนะครับ พร้อมชุดโอนให้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้เลย กระจกนะครับ เดิมนะครับ ตัวนี้เดิมนะครับ นะครับ สภาพกระจกด้านข้างนะครับ สวยๆเลย ยางรีดน้ำนะครับ ไม่มีแล้วนะ ตัวนี้ก็รถ Honda Civic เป็นทุกคันนะครับเป็นทุกคันอยู่แล้วนะครับ ระบบภายในนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ นี่เลยนะครับ ภายในแบบบ้าสวยๆเลยนะครับและแล้วก็เบาะนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพสวยเกียร์ออโต้นะครับ ดูนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ดูนะครับ ระบบเกียร์อะไรต่างๆ ใช้งานได้ที่วางแก้วนะครับ ทุกอย่างนะครับ คอนโซลมีนะครับแอร์นะครับ ระบบทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้นี่เลยนะครับ ไฟออกหมดทุกอย่างนะครับ แผงด้านข้างสภาพสวยๆนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ สภาพสวยๆนี่เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพสวยๆเลยกับ Honda Civic คันนี้นะ เป็นล้อแม็กนะครับ ยางดีสี่เส้นจานริดเบรกหน้าหลังนะครับนะ ตัวนี้นะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ เบาะอะไรต่างๆ สภาพพื้นพรมสะอาดมากนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ถือว่าสะอาดเลยนะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ลูกค้าผมบอกจริงๆ ราคานี้มาเอารถได้เลย พร้อมขับได้ขี่ได้ปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพด้านท้ายสีไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดเลยนะครับ ก็ถือว่าสภาพสีเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ สีเต็มนะครับ หลังคานะครับดูนะครับ ไม่เป็นสนิมไม่มีผุแน่นอนนะครับ กระจกด้านข้างซ้ายขวาทั้งหมดเดิมหมด มีเฉพาะด้านหน้าที่เปลี่ยนมา แล้วก็ตอนนี้มีรอยร้าวนิดนึงนะครับ ลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเองทำเองนะครับ อันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทตามสภาพนี้นะนะครับ สภาพสวยมาก ดีกว่าซื้อแท็กซี่ปลดป้ายแล้วกันนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเป็นรถบ้านนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับ ดูสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์ไม่มีอะไรนะนะครับ ระบบแผงวงจรนะครับดิจิตอลนะครับ ทุกอย่างนะครับนี่นะครับ วัดดวงวัดรอบอะไรต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ถือว่าสภาพสวยมากนะครับ กุญแจไม่ถอดมีเสียงนะครับ กุญแจสองลูกนี่นะครับ แผงด้านข้างก็สภาพสวยๆไม่มีชำรุดเลย ดูแผงด้านข้างสภาพสวยจริงแท้แน่นอนลูกค้า คันนี้เลย เก้าหมื่นแปดพัน บาทมาเอาเลย เร็วๆนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทกับ Honda Civic เลยนะครับ คุณได้ขับ Civic เลยนะนะครับ ดูนะครับ แผงด้านท้ายนะครับ มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าสภาพนะครับรอยเม็ดอาร์คตัวนี้ยังเดิมอยู่ซ้ายขวานะ ถือว่าฝั่งนี้เคยทำสีมาก็จริงนะครับ แต่ไม่มีร่องรอยชนหนักนะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมานะครับ สภาพเดิมหมดเลยนะครับ ยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับ ทุกอย่างสภาพสวยงามนะครับ ใช้กันไปยาวๆครับรถราคาไม่ถึงแสนนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทกับรถเก๋งคันนี้ Honda Civic นะครับ ฝาท้ายนะครับ เคยทำมานะครับ เคยเปลี่ยนมานะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นโดนจิ้มตูดมานิดหน่อยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่บอกว่าเราก็ต้องแบบรายละเอียดให้ลูกค้าหน่อยนะครับ ก็รถปีต่ำแล้วปี สองพันหก นะครับ ก็มีบ้างนะครับ แต่สภาพเก็บงานอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับนะ ลูกค้า อันนี้ไม่มีผุไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ด้านทงด้านล่างสภาพโอเคนะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับหนึ่งไอ้เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ลูกค้า ใครอยากจะได้ก็รีบเลยนะครับว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่า ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับโอ้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวกดตัวนี้มันหักนะ ตัวนี้นะครับตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับลูกค้า สภาพแบบสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับคราวนี้ผมมาดูห้องเครื่อง ฝากระโปรงเดิมโรงงาน นะครับห้องเครื่องดู ใสสะอาดมากไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมานะครับสภาพมุมซ้ายมุมขวาเดิมหมดนะซ้ายขวาเดิมนะครับแก้มซ้ายแก้มขวายังสภาพของเดิมซุ้มตะเข็บด้านข้างอะไรต่างๆเดิมนะครับ แล้วก็มาดูฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ไม่สะดุดนะครับไม่กระตุกนะมีเสียงบ้างก็ตามว่าอายุการใช้งานนะครับ นะครับ ก็มีตามตามอายุการใช้งานบ้างนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเครื่องดังนิ่มดังเงียบนะ นะครับก็เหมือนปกตินะครับ เนี่ยนะครับเครื่องเดินแล้วนะ นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ หลายคนสงสัยดึงไม้วัดรถเก๋งทำไมมันมีไอนะครับมันก็มีไออยู่แล้วครับเป็นฝาครอบวาล์วนะครับตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่วัดเครื่อง ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวอากาศดันขึ้นมานะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้ ดูนะครับห้องคงห้องเครื่องเกียร์อะไรต่างไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะนะครับดูห้องเครื่องนะครับดูท่อไอเสียท่อไออินเตอร์อะไรต่างๆสภาพใสๆยังอยู่เลยนะครับคันนี้ ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่านะครับควันไม่ขาวนะสตาร์ทขึ้นไม่มีควันขาวนะครับอันนี้ อันนี้พูดตามความจริงนะครับลูกค้า ดูครับ นี่เกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์โอเคใช้ได้นะครับ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทมาเลยนะครับใครอยากได้รถเก๋งเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับไว้ขับไปไล่อ่าเข้าในเมืองไปส่งลูกไปส่งหลานนะครับขี่แบบเท่ๆสวยๆเลยนะครับคันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับลูกค้ามาเลยนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมพร้อมบริการจัดส่งให้ลูกค้านะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับกับรถเก๋ง ฮอนด้าซีวิค คันนี้นะครับหมายเลขทะเบียนกพเก้าแปดสามเจ็ดนะครับคันนี้ <coughs> โอ้ย ใครสนใจนะครับ เน้นโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เกียร์ออโต้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ วันนี้เอารถเก๋งราคาหลักหมื่นมาให้ลูกค้าได้ชมกัน ใครสนใจโทรหาได้เลย เก้าหมื่นแปดพัน บาทกับรถเก๋ง ฮอนด้า ซีวิค เลยนะครับ ขายถูกๆกันเลย เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทกับรถเก๋ง Honda คันนี้นะครับ เนี่ยดีกว่าลูกค้าไปซื้อแท็กซี่ปลดป้ายคันละ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับ คันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน คุณได้รถบ้านนะครับ คุณได้รถบ้านเครื่องดีๆ สีไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับ ตามสภาพนี้นะ ตำหนิมีบ้าง ลูกค้าต้องไปทำเองมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คือต่อภาษีนะครับ สองก็คือต้องไปโอนเองนะครับ สามนะครับ คันนี้แอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ลูกค้าต้องไปเติมน้ำยาแอร์หรือว่าล้างตู้แอร์ใหม่นะครับ ก็ลงทุนอีกประมาณสัก สามพัน สี่พัน นะครับ ก็ เรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ เราขายอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทตามสภาพนี้เล่มพร้อมชุดโอนให้ลูกค้าได้เลย ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ